อนาคต ต้นสะเดา สะเดาต้นนี้อยู่หน้าบ้าน มีสะเดาอยู่หน้าบ้าน 4-5 ต้น อนาคตสะเดาหน้าบ้านนี้คือแบบ เป็นต้นสะเดาที่สวยมาก <laughs> วางแผนไว้ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า นี่เบื้องต้นคือเริ่มเลื้อยละเริ่มเลื้อยกันละ แต่ก็ยังรกนะเพราะว่าหญ้าหน้าฝนเอาออกไม่หมด นี่ อันนี้จะเป็นด่างขาวเขียว สะเดาต้นนี้จะลายขาวเขียว ต้นที่สอง ต้นที่สองนี้จะออกลายหินอ่อน กำลังเลื้อยขึ้นแล้ว รกน่าดูเลยนะ ยังไม่ได้จัดสรรพื้นที่ มีตำลึงด้วย ต้นที่สามอันนี้นี่ เป็นเขียวเหลืองนะต้นนี้เขียวเหลือง กำลังขึ้นละใบใหญ่แล้วเห็นไหม อีกสองต้นยังไม่ได้ หาฟอร์มให้แต่ว่ามีแล้วละมีในใจแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เคลียร์พื้นที่ แต่ ว่าวางแผนไว้ว่าจะให้เป็นต้นสะเดา ต้นสะเดาที่สวย <laughs> สวยๆ ไม่ใช่สะเดาธรรมดา ใบใหญ่แล้วต้องรอดูว่าใบจะฉีกไหม นี่ไม่ค่อยออกด่างเพราะว่า มันทึบมากเดี๋ยวเราจะตัดแต่งออกให้มีแดดลงถึงถ้าเขาโดนแดดเนี่ยอันนี้คือเป็นใบที่ช่วงโดนแสงเยอะๆนี่ถ้าโดนแสงเยอะๆลายจะสวยแบบนี้เลย ลายจัดจ้าน อันนี้เป็นอีพีด่างเหลืองนะเบอร์2ถ้าแบบปกติแล้วใบใหญ่มากนะใบ ประมาณ 30-40 เซนคูณ ด้านกว้าง 30-40 เซนนะ ด้านยาวก็ประมาณ 50-60 ได้เลยแบบใบใหญ่มาก อันนี้เป็นแบบเป็นร่างแรกเขาเรียกร่างแรก แล้วก็ยังไม่ได้กลายร่างเดี๋ยวรอ กลายร่างก็คือจะเป็นใบฉีก ใบฉีกใบใหญ่ใบฉีกแล้วก็ด่างเขียวเหลือง นี่เราก็จะปล่อยให้โตไปบนสะเดาเนี่ย แม้หญ้ายังเยอะอยู่เลยไหม ให้เลื้อยขึ้นไปเดี๋ยวข้างบนเราก็จะตัด แต่งลงมา มีสีด่างขาวด่างเหลืองอยู่หน้าบ้านอันนี้ก็เป็นแค่การวางแผน นี่ให้ดูอีก ยังดูรกๆอยู่นะยังไม่ได้จัดสรรพื้นที่ดีเท่าไหร่ นี่จะให้เลื้อยขึ้นไปเริ่มแต่งต้นสะเดาละ แต่ข้างบนมันกำลังดอกไงก็เลย เก็บดอกสะเดาขายก่อนปีนี้เดี๋ยวตัดแต่งอีกรอบนึง ย้อนกลับไปดูที่ต้นแรก ต้นนี้แหละต้นนี้มาก่อนเพื่อนเลยตัวนี้เป็น นี่ภูงาช้างด่างขาวขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วสูงไปแล้วอันนี้ก็เป็น ไหลมา เงินไหลมาด่างขาว อันนี้ก็ด่างขาวนะแต่ด่างขาวฮาร์ปไง อันใบใหม่ก็ด่างถือว่าโอเคที่ออกมาใหม่ อันนี้ชำเองกับมือ เป็น ด่างขาวต้นแรกที่ชำเองแล้วติดมา ชำสี่ตายสามอ่ะเหลือหนึ่ง นี่ต้นนี้กำลังจะขึ้นแล้วเริ่มเลื้อย เราก็จะปล่อยขึ้นต้นสะเดาต้นนี้ไปเป็นเพื่อนกันให้เป็นด่างขาวเหลืองไปเลยต้นนี้ โอเควันนี้พามาดู เราอันนี้คือสะสมยังไม่ได้มีการขยายพันธุ์ขายนะไม่ด่างคือชอบส่วนตัวชอบแล้วก็ อยากให้มีอยู่อยากมีอยู่ในบ้าน อยู่หน้าบ้าน เป็นความชอบส่วนตัว นี่ด่างฮับฮับเลย